สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่และก็น้องตุ๊กเนาะที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้
เลยสบายดีเนาะ
เอาสบายดี
สบายสบายดีทุกคนอยู่นี่มื้อนี้ก็น้องตุ๊กแดมอินไมลี่เนาะนี่อยู่ช่องของลี่สาวลาวล้องชานเนาะ
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพากันเอ็ดอันเดอตุก
แม่น มื้อนี้เราจะพากันไปลักไปลัก <laughs> ไปลักก็คือไปลักเนาะ
<laughs> ไปหลักตลอดเนาะ
เราจะไปลักอันมักพางอันเฮอไอ้หนิงเนาะเฮอไอ้หนิงก็คือเป็นหมู่ของไอ้ลี่หั่นแหละอันนี้กาน้องตุ๊กหากะเลิกจากไปออกแรงงานมาเพราะว่าเป็นวันพุธเนาะเลิกจากแรงงานมานะเราก็นัดส่วนๆกันมาเนาะพากันไปลักมากนะทุกคนก็ไปลักกับทุกคนขอหั่นแหละแต่ว่ายากไปปะ
เนาะ ขี่รถไปเอา
ที่เราไปปะ
มันค่อนข้างไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนรักของเพื่อนเลยเนาะ
<laughs> อย่าว่าสั้น
<laughs> ไม่รักนะทุกคนไม่ได้รักหยอกหยอก
ไปไปเจอกันตอนเอาเลยเนาะ
ไป
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรามาฮอดเฮือนน้องนิ่งแล้วเนาะ เฮาสิพากันไปเอามากทางเลยเนาะ
มะพร้างนี่เป็นมะพร้างส้มด้วยทุกคนถ้าเป็นมะพุงนี่จะหวาน
ภาษาไทยเอิ้นว่าเด้อ
มะปรุงมะปรางวะ มะปราง
อืม บ่บ่ฮู้ว่ามันสิสุกบ่เนาะ มันยังบ่ฮอดยามมันสุกเทื่อเนาะแต่มันอยากเหิมๆ
มัน เออก็แม่นเฮิมเฮิม
มัน
พวกมันคือแซ่บบ่หวานเออบ่บ่ส้มทิ้งเนาะ
อืม มันจะเป็นสีนี้
ซิมเบิ่ง ชิมดูจะได้รู้รสชาติ
ขึ้นเอาบ่
โว้ แม่นและบ่คือเรา <laughs>
เนาะแม่นเอาแล้วมันบ่ได้
แม่นเลยแม่นเอามันดุนได้นะ อ้าวบ่มีอีบงมาล่ะ
บ่มึงแม่นลงมาสิก่อน น้ำลายแตกตาเลยดิ
น้ำลายแตกซิมเลย โอสีนะจะเป็นงามตอนนี้เออ ขยักขยกโต สมากบ่
อืม น้ำลายแตกว่ะ
น้ำลายแตกเลย <laughs> น้ำลายแตกกันเลยนะทุกคน
เดี๋ยวสิขึ้นเอาเนาะ แม่นเอามันนานได้น่ะ
จะสิขึ้นวะ
เออ
ว้าขึ้นเลยเอาวันนี้พี่ลีขอเป็นลิงสวะ <laughs> ขอเป็นลิงสักวัน
มันก็บ่ได้สูงเนาะ
กกเตี้ยเนาะแต่ว่ากกกกอยู่น้องตุ๊กนี่สูงเลย ว่าทักษะในการปีน
โอ้ต้นนี้ประจำผัดว่า
ตัวนี้ <laughs> แสดงว่าขโมยประจำใช่ไหม
ใช่ คืออันนี้เขาข้อเพิ่นมาแล้วเนาะ มันคือว่าอยากเน่าๆเว้ยเนาะ
<laughs> ดูท่านี้ไม่รู้จะจับอันกล้องยังไง เออแม่นะอยากเนาๆแต่ว่ามันบริสุทธิ์ดีเหมือนกันเนาเนาะ
อืม
ส่วนไอ้เฮาก็ยืนท่ายืนท่าอยู่โฮมอยู่นะทุกคน เบิ่ง เบิ่งพุ่นอ่ะแล้วขึ้นอยู่ถึงพุ่นเนาะ กินสองคนเหรอวะ
น่าจะสองคน หรือว่าที่ส่วนผู้เดียว
สมคัก จักเอ้ยนิ่งกินแล้วเห็นบ่
อืม
เฮาละยานเสี่ยวแบบน้ำสร้างอยู่กูเกยอ่ะยานตกถุงมาน้ำสร้างอะไร เออเสี่ยวนำอ่ะ เฮาว่ามันน่าจะบ่สมเทงแหละ
ฮะ
เฮาว่ามันน่าจะบ่สมเทง
หมูส้มทอดของตุ๊กติ
โอ้แม่นเบิ่งมากเบิ่งกกมันนี่ มีแต่มากไม้เด้อทุกคนอยู่บ้านนี่ มีมากมีลำไยมากม่วงมากเดี๋ยวตก ว้าวตกหลายเติบ อ๋อ ดูท่าเขาขึ้น
พอบ่นี่นะ
พอแหละพอแหละโอ้ไล่พอละแป้งเจ้าอยู่เสือ อยู่พุ่นอยู่พุ่นมีเครื่องเหรอวะ
จัก มีแล้วติ น่าจะแบบบ่มีข้าวคั่วก่อ
ไม่เหรอ
แกงเหินตุกเนาะ
เออแต้งเหรอ มันจืดคัด <laughs> ถ้าบ่มีก็จะได้กลับไปเรือนเราใช่ไหม ป้าทุกคนนี่ ป้ามันก็จะเน่าๆแน่แต่มันเป็นน้ำฝนที่บ่
อืมแต่ละปีมันก็บ่ได้เน่าเท่าไหร่
อืมเบิกนี่ทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่ามักพางมักพางหรือมักปางนะทุกคน แล้วที่ซิมดูซิมให้เบิ่ง
อ่ะซิมซิม
อุ้ยทำลายแตกของมักง่ายๆ
จักนาทีวะคืนนี้
สามนาที
เนาะโอ้
โอ้ <laughs> ไม่ต้องโอ้แหละเธอไวมากนี่ทุกคน ซิมเบิ่งเด้อ บุสมเพลงหรอก
อืม
อืม เอาปอกเปิดออกกันนะทุกคน แล้วแบบซิมข้างในมันนี่
มันจักหวานก่อต้นนี้คันสุกแท้ๆนะ
นั่นแหละ เขาว่าน่าจะว่านข้างในแห่งว่าน
อืม
กาบอันนี้มันส้มเลย
มันส้มย้อนกาบ
เด้อโอ้จะแซ่บสุดเลย อืมโบส้มเองกว่า
เนาะ
อืมแซ่บบุกคนไป
ไป เดี๋ยวเราสิไปแต่งแจ่วเฮือนน้องตุ๊กเนาะ
ไปไปแต่งแก้วกันเถอะ
ไป นี่ตอนนี้เราก็มาแต่งแจ่วอยู่เฮือนน้องตุ๊กตุ๊กเนาะ
เจ้าน้ำปลาเซอร์ อลีบอกว่าบ่อเจียวปลาแดกเนาะเจียวน้ำปลา อืม พอปะ
ยังตี้
ใช่ป่ะ
ได้ละเออ
เอาอันนี้ป่นบอก ซีอิ๊ว
ก็สิเป็นกินวะล่ะ
อันนี้นะ พี่ย่ามาปิดเนาะ
อืมเอาไอเดียวก็ได้ละ
อย่าห้าเห็ด อย่าห้าเห็ด มันส้มจี๊ดเลยแหละมันบ่คือตอนมากเรามากินที่แรกกับไว้ดีเนาะ
อืม ตอนนั้นมันยังน้อยดิ ตอนนี้แก้นมันสิแก่แล้วเนาะ
อืมแม่แต่ถ้าเรากินหาแก้นมันเลยก็ มักเผ็ดนะทุกคน โอ้ อืม มักเผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ด
โอ้
ชอบเผ็ดเผ็ดเพิ่นว่าบ่แม่นเด้
ก็สิใส่ได้ดิเฮ้อ พอติ
เออน่าจะพอละ
น่าจะพอบ่พอก็เผ็ดตายเด้เผ็ดเทียงก่อ นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเบิ่งนี่ตำบ่แรกเนาะก็จะประมาณนี้แหละ
แจ่วน้องตุ๊กนี่สิเป็นตากินบ่
อืมบ่เป็น จะกินเลยสิวะ สมัครคักแคน ใส่หัวหอมซะบ่
บ่ใส่ก็ได้บ่มักว่ะ
ไม่ใส่หรอ
เออบ่มักปานเด้อ
ปานเด้อ
เออก็บ่ปานเด้อ
บ่ปานเด้อหัวหอม เฮ็ดได้กุ๊กกิ๊กให้ได้กินนะหัวหอม เอาจนเอามาซอยหมดเอามาซอยกินตั้งคุยถึงหัวหอมมันแหละ ใส่น้ำตาลลงไปทุกคน
สูตรมั่วเนาะ แม่นว่าสูตรมั่วว่ะ
อืมบริสุทธิ์มั่ว มั่วลูกเดียว
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเรือนน้องตุ๊กเนาะ อันนี้ก็ เป็นต้นมะพร้าวเนาะ ตัวนี้ก็สาเหตุที่บ่มาเอาอยู่เรือนน้องตุ๊กนี่ก็ญ้อนว่าต้นมันสูงเนาะ เอายาก ต้นนี้มันน่าจะเป็นต้นส้ม แล้วก็ต้นนี้แม่นต้นหวาน แต่กี้อยู่เรือนน้องตุ๊กนี่แม่นอันเป็นป่าหมดเลยเนาะ ตอนที่อันน้องตุ๊กยังบ่ได้มาอยู่นี่ แล้วเดี๋ยวนี้มาอยู่นี่ก็เปิดแปลนแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนไปกินเลยเนาะทุกคน ตอนนี้น้องตุ๊กกำลังแต่งแจ่วอยู่ในเรือนเนาะ
แต่งแล้วเด้อ
แต่งแล้วแล้ววะ
เพราะว่าน้ำตาไหลเห็น
เดี๋ยวสิขอชิมมากหวานๆนี่ก่อนทุกคน ยากๆแหละ
จะว่าเรียนๆก่อ
นี่ทุกคน เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งเนาะ ตัวนี้แม่นต้นหวานเนาะทุกคน แม่นต้นนี้เนาะ อืม ตัวนี้มันยังบ่สุกแม่นมันบ่มีรสชาติเลยเนาะ บ่ส้มเลย แล้วก็บ่หวาน
มาดบอก
อือบ่มีรสชาติเลยอะชิมไหม
และมันมันพอสุกเด้
อืม
ถ้ามันสุกมันจะแซ่บกว่านี้ก็
บ่มีรสชาติเลยเนาะ
ฟาดเลียนๆนะ
อืม อืม เจียวน้องตุกแล้วล่ะ
แก้ว ไปกล้าไปปรุงอีกเลยทุกคน
<laughs>
ให้ทำเฮออันเอลี่ซิมเค็ม
ไป
ไป
เดี๋ยวเราจะไปกินเลยเนาะโอ้บ่เอามีดอ่ะ
อืมแหละเดี๋ยว
เอออยู่เพิ่นก็มีไป
แม่นะอันนี้เราจะไปกินอยู่เหือเอลี่เด้อทุกคน
ไปกินอยู่เฮือนเก่าเนาะ
แม่นไปชมวิวทางพุ่นเนาะเพราะว่าอยู่แคมป์น้ำสารเด้ งามได้ลงไปน้ำสารไง
โอ๊ยกุกกิ๊ก
อาบน้ำมาละกำลังหันอยู่ลูกกิ๊กอาบน้ำสารมา
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเนาะ
ไป
นี่ทุกคนทำมาฮอดเหือแล้วเนาะเรากำลังจะกิน นี่นี่ก็คือแจ่วน้องสุก มักทาง
แซ่บผ่านผ่านหวานหวานหวานอยู่
เฮา อืม เนาะเฮามากินอยู่เฮือนเก่าเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีเลยอยู่เฮือนเก่านี่
สามสามโมง
เนาะสามโมงแล้วว่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแคมน้ำน้ำสารเนาะทางล่างเฮานี่ก็เป็นแคมน้ำสาร
เป็นฝั่งลงไปเลยได้
เนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเบิดนึงก่อนเด้อ นี่เนาะ มาอยู่นี่ละก็จะเป็นเห็นวิวน้ำสารเลยเนาะทุกคน มันอยู่นี่มันจะเป็นตะฟั่งลงเลยเนาะ นี่ วิวน้ำสารตอนแรงก็โอ้ งามสุดยอดเลยเนาะ อันนี้เป็นมักงิ้วเนาะทุกคน มักงิ้วที่เพิ่นใส่อัน ให้มันเท่าละเพิ่นใส่ให้อันเอาไปเฮ็ดม่อนเนาะ เอาในมันไปเฮ็ดอัน ม่อน ตอนนี้นางเอกประจำซองน้องตุ๊กตากล้องน้องตุ๊กมาแล้วเนาะ
สวัสดีทุกคน
นั่นก็คือน้องกุ๊กกิ๊ก ไปดิ
อันนี้มันตากล้องโอ้ผมเปียก ตามสารมาเห็นบ่
หากก็ไปลักอาบน้ำมาตี
แม่น คือมาไวแท้ ฮะ คือมาไวคือเบ้าตีเห็นบ่
บ่นะพอไปนำ
ผู้บ่าวกอบตีวะ
อีพรไปนำบ่แม่นเด้ออีพอไปนำ
นำไปเด้อ
บ่ฮู้ไป บ่ฮู้ดิ
ไปเดี๋ยวหาซีขอตัวกินส้มเลยเนาะ
ไป มากินส้มกันทุกคน
ไปลงมือ
ไป นี่ทุกคนเราจะมาลงมือกันกินกันเลยเนาะ ขอปาดกันเด้อมาใหญ่ๆนี่อืม ใหญ่มาก
โอ้มันเน่าเนาะเป็นน้ำฝนตกเนาะน่าจะเป็นน้ำฝนตก
เอากุ๊กกิ๊กเอาไหมมานี่
บ่ปอกเปลือกว่ะ
อืม บอกว่าเจ้า
เอ้ยปอกก่อนบ่เปลือกปอกบ่ปอกเปลือกละ บ่แซ่บนะ
แม่นซะบ่ เดี๋ยวสิลองกินตัวปอกเปลือกกับตัวบ่ปอกเปลือกเบิ่ง
ตัวปอกเปลือกมัน
ข้างในมันเป็นตาแซ่บขนาดสีมันนะแม่
เนาะ
อืม
นี่ ข้างในมันทุกคน
บ่ได้ของเอ้ยนิ่งมากินนำวะ
เออทุกคนมักมักถามน้องน้องลี่ว่าเป็นอย่างคือบ่ให้น้องหนิงเข้ากองนำคือเมื่อกี้นี่ก็สวนน้องหนิงแล้วเนาะแต่น้องหนิงบ่มาเนาะตุกเนาะเฮาก็สวนละ
แม่น
ก็บ่ฮู้ว่าน้องหนิงเป็นเด้อ
โรคกลัวกล้อง เป็นโรคกลัวกล้อง
<laughs>
นี่ทุกคนที่เรามากินเบิ่งเนาะ อันนี้ตัวน้องตุ๊กบ่ทัน บ่ได้ปอกเปลือกเด้อ
บ่ได้ปอกเปลือกเปลือกแข็งคาคอ
คันบ่ปอกแล้วมันจะแบบแข็งๆเนาะ
เอ้ย
เนี่ยตัวปอกแล้วก็แล้วก็ตัวปอกนี่มันจะเข้าถึงน้ำแจ่วดีเนาะ
คาคอเลย
เดี๋ยวสิปอกเบิ่งทุกคน
แซ่บๆยังบ่ได้กินแซ่บๆ
อืม
<laughs>
มาเด้อทุกคนกินนำกัน
อืม
มันคาคอค่อยนัดเดียวกลืนบ่ลงเลย
เอา น้ำตาลยังบ่เสื่อยเนาะ
แม่น
มากสุดด้วย
สิลองซิมแบบอันนี้เบิ่ง แก่นมาเลยนี่ เบิ่งบัดนี้เอาแซ่บๆเลยเบิ่ง อืม แซ่บแท้ตัวเนาะ
คำเยอะ
อืม
บ่ส้มเนาะ
คือมื้อนี้เป็นมื้อออกแรงงานเนาะ
มากแน่นเนาะ
อืม เราก็เลยได้มาพบกัน
บ่ออกลายแท้ แม่นมื้อนี้ออกเฮ็ดงานหากันแล้ว
อ่านก็ไป
คือบ่ได้ไป เป็นใด
อ่านอ่าน
<laughs> ดีให้เธอพูดค่อยโอ้ปอกเป็นชั่วโมงอะนาง แซ่บมาก แจ่วที่ร้านทำ
ขาคอค่อยค่อยลิ้นยังบ่ลงป่านนี้
อืม อากาศร้อนๆเนี่ยนี่เหมาะแก่การกินส้มเนาะ
แม่น
แล้วก็ เหมาะแก่การนอน
อื้อหือ
นอนเปิดพัดลมสุดยอดเลย
เพราะว่าจักจั่นฮ้องช่วงนี้
หกโมงจักจั่นฮ้องแล้วเดะ
อืม
หกโมงแลง
มื้อเช้า
มื้อเช้านะ จักจั่นฮ้องไวถ้าจักจั่นฮ้องแสดงว่าสวยแล้วก็ตอนเช้านี้
อืม
แม่ปลุกเราเด้อลุกทำไมตุ๊กจักจั่นฮ้องอะเด้ สวยเท่งอะเด้
ข้าวดิ
โอ้
อืมเชียบ
แซ่บเด้แซ่บบ่
อืม ปอกเปลือกกับบ่ขาคอละ
ข้าขอสมัคร
ตอนนี้แก้นมันแก่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มสุกละ อืม
แม่น
ข้างในแก้นมันก็จะเป็น สีม่วงแล้วนี่เนาะ
อืม
ส้ม
ต้มแก่นพร้อมแซ่บ
มักของเพิ่นเนื้อแน่นดีเนาะ
อืม โอ้ ต้นหมากอันนี้น่ะ
แม่ตู้กินส้ม อืมแซ่บเด้อ
โต ต้นอันนี้น่ะ ตอนมันเป็นทำอิฐหาหน่วยเท่ากำปั้นลูกก็ ต้นนี้น่ะ
นั่นน่ะ
อืม
ต้มมากเป็นทำอิฐนี่หว่า
อืม ตอนมันเป็นช่วงทำอิฐนะ
อืมยังบ่ได้กินจักหน่วยเลย หาก็ได้กินสองหน่วย
ตกว่ะ
อืม อืมมันบ่เคยตกละ แม่ปอกไก่สิแล้วแล้วตกตลอด
ปอกเปลือกนี่จะแซ่บก่อนบ่ปอกเนาะ
แม่น
แต่บางคนเพิ่นว่า
บางคนพัดมักโต
บ่
มีกาบ
ปอกปอกเปลือกแล้วแล้ววะเพิ่นว่าเค็ดเคี้ยวเพิ่นว่า
บ่ปอกเออมักตัวมีกาบ อืม เพิ่นว่าตัวปอกเปลือกเข็ดแข้วบางคน
อืมบ่เข็ดแข้ว
ฮะ
มักม่วงหั้นเข็ดนะ
อืม
ส้มเค็ดข้อยมัก
มะม่วงเอื้อยก็บ่มักก่อตัวอันบ่ปอกเปลือกน่ะ
เรามักตัวอั่นตัวปอกเปลือกมีเปลือกกินกินคาเปลือกนำหั้นแซ่บก่อน
ปอกเปลือกแล้วแซ่บมันมันจึงบ่แบบว่ามันจึงบ่อันนั้นหั้นนะ
บ่แข็งเนาะ
อืม
บ่เข็ดแข้วก่อนสิกินได้มากนึงก็ต้องได้ปอกเป็นชั่วโมงก่อนเด้อทุกคน
อืม
นี่แหละของอร่อยอะ
สองหน่วย
ตกอีกได้กุกกิก
ลงอีกซะ
ตกอีกแล้วแสดงว่า
มาเอื้อยสิเอ็ดให้มา
อืมนี่ตึกแว่นแบบนี้เนี่ย
<coughs> โอ้มีตัวนี้เข้าดีเนาะ
อืม เออเข้าเลย
จวดว่าซั่นจนซอดแกน
อืม
อืม
โอ้ กินได้เนาะ
อืม
มันบ่ได้
<laughs> ทุกคน
เนี่ยมันตกใส่นี่เด้มันบ่ได้ถือขี้ดิน เอ้า
<laughs>
<laughs>
ไม่ดีเลยนะเธอเนี่ย
มันเป็นได้เนาะกินเนาะกินได้
นี่ทุกคนมากที่สามตัวนี้นี่
อ้ามาที่สามเอ้ยละจนสิมาที่สิบแล้วดิ
สมบัติเราได้มากที่สามอืม
อืมอ่อนเนาะ
อืมแซ่บ
อืม
หลังจากกินส้มแล้วแล้วเราสิไปเฮ็ดหยังกับน้องตุ๊กอยู่เรือนเก่าเรานั้น แม่นให้ทุกคนไปติดตาม โอ๊ย ตุกอีกละอยู่ช่องตุ๊กตาสาวน้อยลองสานเนาะทุกคน
อันนี้
ถ้าใครอยากรู้ว่าเราสิมีกิจกรรมหยังต่อ
ตุ๊กตาสาวน้อยลงลา
ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจะมีกิจกรรมหยังต่อกะให้ทุกคนท้าเบิ่งคลิปน้องตุ๊กไว้เลยเนาะไม่นานหรอกเร็วๆนี้สวะ
เร็วๆนี้เนาะ
อืมมากที่เดี๋ยวว่าเฮามากที่สี่ว่ะ
มักที่สองอยู่
แม่ละมากที่สี่แล้วทุกคน
อืม
บ่เจ็บท้องเนาะกินจังซี่เนาะ
อืม อืม
โอ้ <laughs> บ่บ่ส้มบ่เฮ็ดได้ค่ะอ้าแค่หยังโต
ของเราแฮ่งส้มกว่านี้หน่อยตึกเนาะ
แม่ของกุ๊กกิ๊กส้มเด้อ
เออแต่ว่ามันสุกน่ะแซ่บก็สุกแซ่บกว่ามักหวานอีก
หวาน แม่น
ไม่ต้องเอามันมา
<laughs>
เอาน้องแล้วอีกพอเอาใหม่ก็
ได้แล้วแหละเจ็ดนาที
อืมได้แล้ว
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็กินซีเมิดแล้วเนาะ
กินอะไรเจ้าเฮ้ย ส้ม
<laughs> เป็นอะไรกิ๊ก
ไม่รู้ทุกคน
ตอนนี้พวกเขาอีบแล้วเนาะอยากแต่น้องตุ๊ก
ได้ยินปะ ไอลี่ได้ยินปะ
เออ
ปูจ้ะ แซ่บ
เนาะแซ่บกันเลย
อืม
กินส้มยามฮ้อนนี่มันตั้งแซ่บนะ
ถ้าก็หัวปอกแซ่บ
แม่ล่ะ บ่เคยปอกเลยวะกินแต่ผ่านมา ป้าเอื้อยเราบ่เคยกินคาเปลือกเลยก่อ
เขากินข้าวเปลือกบัดแรกอัดคาคอเกือบตาย เขาให้ซีบักโดโด
ขอกินอีกมักหนึ่งก่อนทุกคน
เอา เอาเลยเดี๋ยวเธอจะไปไวมาซะ
ห้องน้ำไม่ทันติดไฟแดง ล่วงเลยเนาะล่วงไฟแดงเลย
ไฟแดงร่วง ไม่ใช่อะไรเอาไม้ไปต่อย <laughs>
มุกเยอะนะเรา <laughs>
เจอจริงๆอยู่กับเราในมันเป็นสีม่วงทุกคนแก้มมันนะ
เนาะ
อืมเด้
ระวังบ้าเหมือนเรานะ
แจ่วนี่กะแซ่บเนาะเสียทีเค็มน้อยหนึ่ง ฝีมือน้องตุ๊กนี่ยักเค็มตลอด
แม่น
<laughs>
บุเฮาเป็นคนมากินเค็มอยู่เด้
แม่นว่ะ เออ
กับอายเฮา
อืมอืมอืม
เดี๋ยวน้องลี่จะขอปิดคลิปก่อนเนาะลาให้ทุกคนถ้าติดตามเบิ่งเนาะว่าสามคนเฮาเนาะสิเฮ็ดคลิปอันเดอกิจกรรมอันเดออยู่เฮือนเฮาต่อเนาะอยู่เฮือนเก่าน้องลี่ต่อให้ไปเบิ่งที่ช่องน้องตุ๊กตาสาวน้อยรองสาวน้อยทุกคน คลิปนี้น้องลี่สิขอให้น้องตุ๊กสิให้น้องตุ๊กปิดคลิปให้เนาะน้องตุ๊กกับน้องกิ๊ก
อืมปิด
เอาเลย
เอา <laughs> ไม่เอาแล้วเรียนพูดว่าบางว่ามึงดู
เอา ลองว่าเบิ่ง
ปิดให้ให้เดี๋ยวทุกท่านก็ปิดคลิปเนาะ
เอา
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบาย
น่า
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสองช่องไงเด้อทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามในช่องของน้องตุ๊กด้วยห้าเจ็ดมือต่อเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย